เปลี่ยนกรองแอร์นะครับของ มิตซู ไทรทัน ปี สองพันหก นะครับ ก็เนี่ยสั่งกรองแอร์มาแล้วครับ ยี่ห้อ อิมมอส นะฮะ เป็นแพ็กเกจมานี่ครับ ตอนเปลี่ยนก็เอาของออกจากช่องเก็บของก่อนนะครับ แล้วก็ถอดฝามานะครับ ต้องง้าง ต้องง้างฝาออกมาก่อนนะครับ ไททัน อ่าผม ง้างเป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ขันน็อต ขันสกรูตรงนี้นะครับ น็อตต้องขันฝานี้ออกออกมานะครับ ขันสกรูที่อยู่ตรง ยึดกับฝาปิดนี้ออกนะครับ มีอยู่หมดห้าตัวนะฮะ ครับแล้วก็เปิดออกมาครับ ก็จะเจอช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ตรงนี้ ซึ่งผมเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ทีหนึ่งตอนตอนซื้อมา ก็ถอด ได้แล้วครับ ถอดฝานี้มานะครับ แล้วก็ดึงเอากรองแอร์เก่าออกมาครับ โอ้ ของเก่านี่เป็นหมื่นกว่าโลนะไม่ได้เปลี่ยนนะครับเนี่ย จริงๆตามคู่มือเนี่ยเขาให้เปลี่ยนทุกๆ หกพัน โลนะครับ แกะครับผม ผมก็เคยถอดชุด พัดลมนี่มาล้างทีนึงแล้วนะครับตอนนั้นลืมทำนะฮะ ทิ้งไว้นานเกินไป ก็ ใส่เข้าไปนะครับนี่มันจะมีลูกศรบอกว่าอัพนี่ครับ อัพชี้ขึ้น ด้านนี้ขึ้นนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ ปิดฝาครับ ปิดฝาเสร็จก็ประกอบชิ้นนี้กลับครับผมให้เหมือนเดิมครับ ขันน็อต สี่ตัวให้เหมือนเดิมครับ ห้าตัว ขันน็อตครบนะครับ ก็ใส่ ลิ้นชักหน้าเข้าไปครับ ง้างหน่อยนะครับ ตอนง้าง ต้องใส่ต้องต้องง้างหน่อยเพราะว่ามันจะฟิตมาก เข้าทางขวาก่อนนะครับ เข้าขวาก่อนแล้วก็เอาซ้ายใส่เสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็เอาของที่ออกมาเก็บเหมือนเดิมนะของผมเยอะเยอะมาก ผมเสร็จแล้วครับเปลี่ยนกรองแอร์ครับผม